สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เราจะมาดูคลิป Random นะคะ ในหัวข้อที่ว่า ชีวิตจะได้เจอคนที่ใช่ไหม ชีวิตจะได้เจอคนที่ใช่ไหมนะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงนะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์นะ ชีวิตจะได้เจอคนที่ใช่ไหม หลายๆคนก็รู้สึกว่า เจอคนที่ใช่สำหรับเราแต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่สำหรับเขาอ่ะ บางทีก็ใช่สำหรับเขาแต่มันไม่ใช่สำหรับเรา อืม แล้วอย่างนี้เราจะได้เจอคนที่ใช่ไหมอะใช่แบบใช่คือใช่จริงๆ ใช่กันและกันจริงๆ ไม่ใช่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแล้วไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง พูดไปพูดมาก็เริ่มงงเนาะอ่ะ ชีวิตจะได้เจอคนที่ใช่ไหมเดี๋ยวมาดูตัวตนของคุณก่อนนะคะ มาให้ไพ่เล่าเรื่องราวให้ฟังนะคะ ว่าคุณเป็นอย่างไรแล้วคุณจะได้เจอคนที่ใช่ไหมบางคนหาความรักมาแทบจะทั้งชีวิต ก็ยังไม่เจอคนที่ใช่เลย <coughs> บางคนอยู่ด้วยแล้วรู้สึก รุ่งเรืองอะแต่หาความสุขทางใจไม่เจอ อืม บางคนอยู่แล้วรู้สึก ธรรมดาธรรมดา แต่อยู่แล้วก็ทะเลาะกันทุกๆวัน อืม บางคนอยู่แล้วก็รู้สึก รู้สึกดีนะ แต่ทำไมชีวิตมันรู้สึกตกอับมีแต่เรื่องมีแต่ราว อ่ะ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้เราจะมาดูว่าชีวิตคุณจะเจอคนที่ใช่ไหม คนที่คุณรู้สึกถูกใจ คนที่รู้สึกว่าอยู่แล้วดี คนที่จะเป็นคู่บุญของคุณนะคะ อืม The Lover อืม หนึ่งไม้เท้า The Hierophant โอเค The Fool แล้วก็หกเหรียญนะคะ เออ ชีวิตคนคุณมันรวยคู่นะคะ เออ รวยคู่ในที่นี้ไม่ใช่ว่าคนที่จะสมหวังในความรักนะ คนรวยคู่มันก็ไม่ไม่ไม่ได้เหมือนกับคนรวยเงินเนาะ คนรวยเงินนี่ก็คือเงินก็จะเยอะจริงๆ มีให้ใช้ มีให้จ่ายเต็มที่สบายใจฉันนะ เออ แต่คนรวยคู่คือ คุณอยู่เฉยๆ ก็มีคนมารักมาชอบคุณ คุณจะไม่ชอบใครเขาก็จะมาชอบคุณอะ แล้วหมดหนึ่งคน คนนี้ออกไปคนนั้นก็เข้ามาหมดคนโน้นคนนี้ก็เข้ามา บางทีก็เข้ามาหลายๆคน คือพูดได้ว่าชีวิตในเรื่องของความรักคุณแทบจะไม่ได้พักเลย อืม บางทีคุณก็รู้สึกเบื่อเนาะ เอ้ยอยากอยู่ในทางธรรม อยากอยู่ความสงบสงบ อยากมีอิสระ อยากหลั่นล้าด้วยตัวเองอะแต่ มันก็ไม่วายจะต้องมีคนมาชอบคุณ ทีนี้ถามว่ารวยคู่แล้วมันดีไหม มันไม่ใช่ว่ารวยคู่แล้วคุณจะมีความสุขสมหวังในคู่ทุกคนที่เข้ามาหาคุณหรือเปล่า มันไม่ใช่ไง ปัญหามันก็คือรวยคู่จริงแหละ แต่คู่ที่เข้ามามันเป็นคู่รักสามเศร้าไง มันเป็นคู่ที่เป็นทางเลือก มันเป็นคู่ที่เจอแต่คนเจ้าชู้ เจอแต่เข้ามาเล่นๆ เจอแต่เข้ามากิเลสตัณหา เจอแต่เข้ามาหลงไหลคลั่งไคล้ ไอ้ประเทศจะจริงๆจังๆมาแต่งงานเป็นครอบเป็นครัวมาดูแลการยามแก่เฒ่าเนี่ยมันกลับไม่เจอ อย่างนี้รวยคู่แล้วดีไหมอ่ะ อืม ก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน คนรวยคู่เหมือนมีเสน่ห์แรงนะ มีเสน่ห์แรงในตัวเองอ่ะ คำว่าเสน่ห์แรงนี่ไม่จำเป็นต้องหน้าสวยหน้าหล่อนะ เสน่ห์แรงอาจจะหมายถึงว่าบุคลิกดี แต่งตัวดี เป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี คือแบบเข้ากับใครก็ได้ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส เป็นคน จิตใจเมตตา ใจบุญสุนทานเนี่ย โดยเฉพาะคุณเนี่ยเห็นไหมคุณเป็นคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณเป็นคนใจบุญสุนทาน มีคุณธรรมในตัวเองสูง เนี่ยคือเสน่ห์ในตัวคุณ เสน่ห์แบบเนี้ยใครๆก็อยากจะเข้าใกล้ ใครๆก็อยากจะคุยกับคุณใช่ไหม ใครๆก็อยากจะรู้สึกคุยกับคุณแล้วรู้สึกมันสบายใจไง มันไม่ต้องมานั่งตอแหล ไม่ต้องมานั่งใส่หน้ากาก มันรู้สึกว่าเฮฮาปาจิงโกะได้ทุกที่ แล้วคุณก็คุยกับคุณทุกคนได้ด้วย ไม่ว่าวัยนั้นจะเป็นวัยที่แก่กว่าคุณเด็กกว่าคุณอายุเท่าคุณหรือเพศต่างเพศก็ได้ คุณก็สามารถคุยได้แบบสนุกสนาน คุยได้แบบให้คำปรึกษาได้ คุยได้แบบให้คำแนะนำได้ อันนี้คือเสน่ห์ในตัวคุณ มันก็เลยทำให้ใครต่อใครได้คุยกับคุณ ได้เจอเจอกับคุณแล้วรู้สึกว่าหลงไหล คลั่งไคล้ในตัวคุณ เอ่อ ความหลงไหลความสนิทสนมมันก็แปลเป็นความชื่นชอบ โดยที่ไอ้คนที่มาชื่นชอบคุณเนี่ยบางทีเขาก็มีคนของเขาอยู่แล้วปะ อืม มันก็ไปเจอเจออย่างเงี้ยทุกที และที่สำคัญตัวคุณเองนะเป็นคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นคนที่มีองค์ คนมีองค์มีเจ้าอะนะ เขาก็เหมือนกับว่าให้ ให้เรียนรู้ในความรัก ให้รู้แล้วก็จบ รู้แล้วก็จบ มันก็มาเรียนรู้ชีวิตคู่เฉยๆ มาเรียนรู้กิเลสกิเลสคน อืม คุณจะมา ขอแบบว่าคู่ดีๆสักคนเนี่ย ฝันไปเถอะค่ะ ถ้าหากว่าคุณไม่ขออนุญาตจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะ เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะให้คุณ อืม เพราะว่าคุณต้องอยู่ในศีลในธรรม จริงๆคุณก็เป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมแล้วหรือเปล่า คุณอาจจะเป็นคนที่หลั่นล้าชีวิตมีความสุข ชีวิตที่มีฟรีสไตล์ของตัวเอง ชีวิตช่วยเหลือผู้คนไปทั่ว อืม บางคนอาจจะทำงานการแพทย์ งานด้านการศาสนา งานหมอดู งานจิตแพทย์ งานวงการการศึกษา เอ่อ งานครูบาอาจารย์ก็ดี เป็นผู้บริหารระดับสูงก็ดี หรือบางคนอาจจะเป็นคน ต่างชาติก็ได้นะ ต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ที่มาอยู่เมืองไทย เอ่อ หรือไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนที่เป็นคนไทยไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะ แต่มีหน้าที่การงานที่มั่นคง ที่สามารถดูแลตัวเองได้ คุณเป็นคนใจบุญสุนทานมากเลยเห็นปะ เป็นคนที่เห็นใครก็เมตตาสงสาร มีคุณธรรมในตัวเอง และชีวิตของคุณก็ชอบอิสระในตัวเองมาก คือแบบ ฉันมีชีวิตมีรูปแบบมีสไตล์ของฉันนะคุณจะเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาตั้งกรอบในชีวิตคุณนะไม่ชอบให้ใครมา บังคับคุณนะว่าต้องทำอย่างนั้นต้องอยู่อย่างนี้ต้องแต่งอย่างนั้นอ่ะคุณนี่บ้าตายไปนี่นะ <laughs> คือคุณชอบเดินทางคุณชอบท่องเที่ยวคุณชอบที่จะเรียนรู้ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีตามสถานที่ต่างๆที่คุณไปเขาเรียกว่าการเรียนรู้โลกกระทัดไปเรื่อยๆเนาะ บางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับศิลปะการบันเทิงก็ได้นะคะหรืออาจจะทำงานเกี่ยวกับพวกผับคาราโอเกะงานกลางคืนก็ได้อืม คือตัวตนของคุณเป็นคนที่ พร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะเจอเจอเรื่องอะไรมาก็ตามเหมือนกับคุณมีพลังใจของตัวเองคุณมีศีลมีธรรม มีธรรมะในใจสูงเนาะ มีเมตตาจิตที่สูงดังนั้นเวลาที่คุณ เจอเจอการล้มลุกคลุกคลานอะไรก็ตามคุณก็มักจะผ่านพ้นแล้วก็ตั้งตัวได้เสมอ คือล้มแล้วก็รีบลุกได้อะค่ะลุกได้ด้วยสองสองแข้งสองขาของตัวเองอะนะคะ อืมยกเว้นเรื่องความรักนะรู้สึกว่าอุ้ย คุณเป็นคนอัธยาศัยดีอะเสน่ห์แรงอะก็เลยรวยคู่อะเนาะ อันนี้ความรวยคู่นี่มันซื้อขายแบ่งกันไม่ได้ด้วยนะมันเป็นบุญใครบุญมันนะแต่ถ้ารวยคู่แล้วมันไม่เจอคนจริงใจเลยมันก็ไม่ดีเท่าไหร่เนาะเหมือนกับเป็นเป็นกรรมเรื่องคู่ซะมากกว่านะแม่หมอว่า แต่สำหรับคนที่หลั่นล้ามีความสุขมันก็โอเคนะก็โอเค คือชีวิตแบบมีคนมาจีบมาชอบตั้งแต่สมัยเด็กๆอ่ะยันกระทั่งแก่แล้วนะก็ยังเสน่ห์แรง คนที่รวยคู่นี้ไม่ว่าคุณจะหกเจ็ดสิบคุณก็ยังรวยคู่อยู่นะมันเป็นชะตาของคุณ ตั้งแต่เกิดยัน จนวาระสุดท้ายนั่นแหละค่ะ ชีวิตเขาเรียกว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ขัดแคลนไม่ได้ขัดสนเรื่องความรักนะคะ ยังไงยังไงก็จะมีคนมารักมาชอบคุณ ต่อนะ The World สามไม้เท้า The Strength อ่าเด็กถือเหรียญ โห The Magician เห็นไหม ถ้าคุณเป็นหมอดูคุณก็เป็นหมอดูขั้นเทพอะขั้นปรมาจารย์นะคะแบบว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับคุณเต็มไปหมดอืม อันนี้แสดงว่าไม่ใช่เฉพาะ ไม่ใช่เฉพาะมนุษย์ที่รักคุณนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็รักคุณ ก็แย่งกันอยากจะมาอยู่กับคุณนะด้วยจิตใจที่คุณสะอาดจิตใจที่คุณบริสุทธิ์ไงจิตใจที่คุณเมตตาจิตใจที่คุณเป็นเป็น เขาเรียกว่าเป็นเหมือนพ่อพระแม่พระอะค่ะช่วยเหลือใครก็ไม่หวังผลนะช่วยเหลือก็ช่วยเต็มที่เห็นไหมแม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพพยดาทั้งหลายนะเขาก็ยังอยากจะมาอยู่กับคุณเลย ก็หลงเสน่ห์ในตัวคุณเหมือนกันหลงจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์ของคุณนะก็บอกว่าคุณเป็นคนเก่ง อารมณ์แปรปรวนง่ายด้วยนะ อารมณ์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย <laughs> เออเขาเรียกคนเจ้าอารมณ์น่ะ บางทีก็เดาเดาอารมณ์ตัวเองไม่ออกเหมือนกัน เออเป็นคนที่ฉลาดปราดเปรื่องมาก คุณเป็นคนที่เรียนรู้อะไรได้เร็ว เร็วมากๆเลย ศึกษาธรรมก็แป๊บๆก็เข้าใจในเรื่องหลักธรรมนะ ศึกษาศาสตร์แขนงไหนอะแป๊บเดียวคุณก็เรียนรู้เรื่อง เอ่อมีความคิดที่อยู่นอกกรอบอย่างที่บอกคุณชอบอะไรที่อยู่นอกกรอบไม่ชอบอะไรที่มาตีกรอบคุณ เอ่อเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะ เป็นคนที่ มองในเรื่องของเทคโนโลยีและนวัตกรรมอ่ะ คือเหมือนกับว่ามีความคิดล้ำหน้าผู้อื่นอ่ะ อืม คนแบบนี้เหมาะสำหรับเป็นผู้บริหารนะคะ ผู้บริหารเป็นนักคิด นักวางแผน นักพัฒนา แต่ไม่เหมาะที่จะเป็นนักปฏิบัติการนะ เพราะคุณเป็นคนเบื่อง่ายหน่ายเร็ว คุณเป็นคนที่อิสระเสรีใครอย่ามาบังคับให้ฉันอยู่ในกรอบว่าวันมันต้องทำงานอย่างนี้ เบื่อตายเลย มันไม่ใช่ตัวคุณนะคะ คุณชอบที่จะศึกษาค้นคว้า อะไรที่มันใหม่ๆ อะไรที่มันศาสตร์ลึกลับ อะไรที่มันเรียนรู้ไม่รู้จักจบอ่ะ อันนั้นแหละจะเป็นที่ดึงดูดและสนใจคุณมากมาย คุณเป็นคนที่เก่ง เก่งนะคะ เก่งมากๆ เป็นคนสวย เป็นคนหล่อ เนี่ย ถ้าผู้ชายก็หล่อ หุ่นดี เท่ ถ้าผู้หญิงก็สวย พราวเสน่ห์ เก่งทั้งงานในบ้าน เก่งทั้งงานนอกบ้าน นอกจากคุณมีสติปัญญาที่ดีแล้ว คุณยังเป็นคนสวย หน้าตาสวยรูปร่างดี เป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ ในตัวเองอ่ะ หมายความว่าคุณก็หาเงินเลี้ยงตัวเองได้ มีกินมีใช้ บางทีคุณอาจจะมี มีลูกติดมาแล้วก็ได้นะ ดูตามหน้าไพ่ลูกคุณก็เป็นคน อภิชาติบุตร อืม เป็นเด็กขยันทำมาหากิน เด็กฉลาด เด็กฉลาด เป็นเด็กฉลาดเหมือนคุณเลยอ่ะ อืม เห็นไหม เขาบอกว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำงานติดต่อสื่อสาร ชอบประสานงานกับผู้อื่น ชอบการทำงานที่แบบเจอเจอผู้คนนะคะ อืม แล้วมันก็เห็นไหม The World บางทีคุณอาจจะเป็นคนที่ไปเที่ยวรอบโลกมาแล้วก็ได้ เหมือนกับว่าโยกย้ายถิ่นฐานไปหลายๆที่เดินทางมาหลายๆที่ บางคนเดินทางมาทั่วโลกอ่ะ เอ่อ เพื่อที่จะไปศึกษาวัฒนธรรมประเพณีต่างๆเนี่ย คุณชอบเรียนรู้ชอบสิ่งใหม่ๆ บางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับพวกอะไรพัฒนาชุมชนหรอ พวก เอ่อ ถ่ายรูปที่ ที่ถ่ายรูปทำสารคดีอ่ะ อืม ประเภทนั้นก็ได้นะคะ ตัวคุณเองอ่ะชีวิตหมุนเวียนวัฏจักรมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ถ้าคุณเป็นผู้ที่อายุเลยวัยครึ่งชีวิตมาแล้วเนี่ย แน่นอนว่าสิ่งที่คุณเจอเจอในชีวิตมันมีทั้งทุกข์สุข เยอะแยะเต็มไปหมดที่คุณได้พบผ่านมาแล้วนะคะ คือคุณแทบจะเรียนรู้มาเกือบจะทั้งหมดแล้วก็ได้ คือเขาให้คุณได้เรียนรู้เนี่ย ได้เรียนรู้จริงๆ อืม ต่อก่อนนะ เรียนรู้ได้ไงอ่ะ ก็รู้ก็เรียนรู้ไง รู้กิเลสคน รู้ความทุกข์ของคน รู้ความสุขของคน รู้โรคภัยไข้เจ็บ ตัวคุณเองอาจจะเป็นหมอในตัวเองด้วยนะ คือรักษาผู้อื่นได้นะคะ คุณอาจจะเป็นแพทย์ เก่งด้านแพทย์ พวกสมุนไพร ก็ได้นะคะ แพทย์แผนโบราณน่ะเออ อะไรอย่างเงี้ย คุณสามารถนำความรู้เหล่านี้ไปช่วยเหลือผู้คนเดินทางไปตรงนั้นก็ช่วยเหลือเขา เวลาอาจจะถ้าเป็นสายนวดก็อาจจะนวดนวดจับเส้นอ่ะอืมหรือพวกฝังเข็มอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเหมาะกับคุณนะคะก็อาจจะเป็นอาชีพของคุณก็ได้คือคุณได้ เรียนรู้โลกกว้างมาเยอะอ่ะช่วยเหลือผู้คนมาเยอะแยะแต่นั่นคือการเรียนรู้ที่ผ่านมาไง ทั้งชีวิตเกือบจะค่อนชีวิตของคุณเนี่ย คือเรียนรู้อย่างเดียว ไปที่ไหนก็มีแต่คนรักคุณไปที่ไหนก็มีแต่คนชื่นชอบคุณเนาะ ไปที่ไหนก็มีแต่คนให้การตอบรับคุณแต่เรื่องการเงินคุณไม่ต้องพูดถึงนะ คนมาที่มีหน้าที่ให้อ่ะเหมือนเขาให้คุณเพื่อให้ให้ต่อ <laughs> ไม่ได้ให้คุณเก็บไว้ บอกแล้วไงคุณรวยคู่รวยคนรวยพระรวยเจ้ารวยสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวยเทพ แต่ไม่ได้รวยเงินอ่ะ <laughs> ดูดิคุณมีเงินเท่าไหร่คุณก็ ให้ให้เขาไปหมดเลยช่วยเขาไปหมดเลยใครมาขอเนี่ยต่อให้ตัวเองจะไม่มีอยู่แล้วมี มีอยู่ห้าร้อยช่วยเขาไปสามร้อยเหลือสองร้อยเอาไว้กินเอาไว้ใช้อย่างเงี้ย อืมแล้วคุณก็เป็นคนที่แบบว่า ชีวิตมักจะโดนคน หมิ่นหยามเกียรติศักดิ์ศรีด้วยนะ เหมือนกับความเมตตาของคุณอ่ะมันก็อาจจะเป็นจุดอ่อนที่ทำให้หลายๆคนเอาเปรียบคุณไง โกงคุณบ้าง ยืมแล้วไม่คืนบ้างเห็นว่าคุณใจดีแล้วไม่ต้องไปคืนหรอกอะไรเงี้ย อืมบางคนอาจจะอิจฉาในในในความมีเสน่ห์ของคุณ อืม หลายๆอย่างที่คุณได้เจอเจอในชีวิตนะคะ มันมันเป็นความรู้สึกที่ปะปนมากมายเนาะความรู้สึกร้อยแปดพันอย่างอะที่คุณได้เจอเจอมาไม่ว่าจะทุกข์จะสุขจะท้อแท้สิ้นหวังจะหมิ่นเสียเกียรติจะอะไรก็ดีคุณคุณผ่านการตัดสินใจครั้งสำคัญสำคัญในชีวิตมาตั้งมากตั้งมาย คำว่าตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตหมายถึงคุณต้องเจอวิกฤตของชีวิตเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของตัวเองอันนั้นคือต้องมีการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเสมอและคุณไม่ได้เจอเจอแค่ครั้งเดียวในชีวิตนี้คุณเจอเจอมาหลายครั้งมากแล้วนะจาก The World ที่ปรากฏ สภาวะตอนนี้คุณเป็นยังไงล่ะ เงินตึงมือสิคะ <laughs> มัวแต่ช่วยเขาไงมีหน้าที่เดินทางแล้วก็ช่วยคนไงมีเงินเข้ามาเงินก็วิ่งออกเงินนี่เหมือนตีปีกบินเนี่ย <laughs> เหมือนติดปีกเตรียมบินเลยนะกระเป๋านี่น่าจะเป็นกระเป๋ารั่วใบใหญ่ๆนะคะแบบใส่เข้าไปปุ๊บมันก็ไหลพรึบออกมาเลยอะไรเงี้ย <laughs> เงินตอนนี้ก็ ก็เหลืออยู่อันน้อยนิดของคุณนะคะอันน้อยนิดของคุณที่คุณยังเหลือทรัพย์สมบัติอยู่หน่อยนึงเนี่ย ก็คิดอยู่เอ๊ะแล้วฉันจะไปทำอะไรดีเนาะหรือว่าชีวิตต้องไปช่วยเขาอีกตอนนี้ก็เลยกอดเงินแน่นเลย <laughs> คือถ้าให้อีกสงสัยอดตายอะไรประมาณเนี้ยแต่ไม่ต้องห่วงนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ให้คุณอดตาย <laughs> คุณเป็นคนทำงานเก่งทำงานเก่งเขาจะโดนบันดาลมาให้คุณเรื่อยๆแหละค่ะยังไงก็ให้คุณมีกินมีใช้และได้เรียนรู้อ่ะ ถ้าชีวิตคุณเกิดมาเพื่อเรียนรู้ เพื่อเรียนรู้และเพื่อช่วยคนอื่นเพื่อเรียนรู้ในชีวิตของตัวเองเพื่อแบ่งปันให้ผู้อื่นตลอดเวลาเอ่อเพื่อเจอเจอรักที่มันผิดหวังตลอด เอ่อเรียนรู้กิเลสของมนุษย์ตลอด แล้วอย่างเงี้ยชีวิตจะได้เจอคนที่ใช่ไหมอ่ะอืมอันนี้คือคำถามเรานะคะ ประเด็นของเราวันนี้ อ่ะเรามาดูกันต่อนะถ้าชีวิตของคุณเรื่องราวของคุณเป็นแบบนี้นะคะอ่ะบางคนเกิดมาชีวิตเหมือนกับถามตัวเองว่าเกิดมาทำไมอ่ะ เกิดมาเพื่ออะไรอ่ะไม่เห็นมีอะไรสมหวังสักอย่างเลยอ่ะ เออชีวิตเหมือนจะดีก็ไม่ดีเหนื่อยมาทั้งชีวิตเลยเหนื่อยเพื่ออะไรก็ไม่รู้จะบอกว่าเพื่อคนอื่นตลอดเราก็ไม่ใช่ แต่เหมือนกับเหนื่อยเพื่อตัวเองตัวเองก็ไม่ได้มีอะไร <laughs> เหมือนชีวิตเกิดมาเพื่อให้ให้เรียนรู้ว่าเหมือนคุณเรียนเรียนหนังสืออะมัธยมต้นมัธยมปลายไปจนถึง ปริญญาตรีเสร็จแล้วแทนที่คุณจะได้จบด็อกเตอร์มีชีวิตที่สบายแล้วเปล่าเขาให้คุณวกกลับมาที่ที่ ประถมใหม่มามัธยมใหม่มัธยมต้นและมัธยมปลายใหม่ไปที่ปริญญาใหม่ปริญญาอ่ะสายสาขานี้เรียนจบแล้วนะจบกิเลสจบทุกอย่างแล้วใช่ไหมวกกลับมาอีกเออเรียนไม่จบสักที ให้คุณเรียนรู้กิเลสตัณหาของคนเรียนรู้ชีวิตของคนลงมาเพื่อเรียนรู้นะคะ อ่ะทีนี้เรามาต่อนะว่าแล้วอย่างนี้ชีวิตคุณจะเรียนรู้ไปอีกนานแค่ไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะประทานให้เจอคนที่ใช่หรือเปล่าโอเคแหละถึงแม้คุณจะมีเทพเจ้าอยู่เยอะแยะคุณตอนนี้คุณอาจจะเรียนรู้มาหมดแล้วก็ได้ อาจจะไม่อยากจะเรียนรู้แล้วก็ได้แบบว่าเรียนรู้พอแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าอยากได้ใครสักคนไหมที่มาเคียงข้างคุณน่ะที่จะแบบว่าเข้าอกเข้าใจคุณแล้วอยู่กับคุณได้นานๆในยามที่คุณรู้สึกโดดเดี่ยว ยามที่คุณรู้สึกท้อแท้ยามที่คุณรู้สึกสิ้นหวังยามที่คุณรู้สึกเหนื่อยแรงเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะให้คุณได้เจอคนที่ใช่ไหมนะแล้วถ้าได้เจอคนคนนั้นจะเป็นใครยังไงเนาะ อ่ะ เน้นย้ำอีกครั้งนะไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะไม่ได้ดูดวงเป็นการส่วนตัวนะดังนั้นก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้หรืออาจจะตรงเพียงบางส่วนก็ได้นะคะแต่สำหรับใครที่มาเจอคลิป random นี้คุณก็รับคลิป random นี้เป็นพลังงานหน้าไพ่ของคุณเป็นพลังงานในชีวิตของคุณเป็นพลังงานด้านบวกในชีวิตของคุณนะคะอืม อ่ะเรามาดูนะชีวิตจะได้เจอคนที่ใช่ไหม ดูซิไพ่จะเล่าเรื่องราวยังไงบ้าง ตื่นเต้นแทนเหมือนกันเนาะ แม่หมอก็เป็นคนหนึ่งนะที่ชีวิตเป็นแบบเนี้ยมีองค์มีเจ้าอยู่เยอะแยะเลยชีวิตมีหน้าที่เรียนรู้อย่างเดียวไม่ได้อะไรทั้งนั้น <laughs> ไม่มีอะไรที่สมหวังอะ อยู่ไปวันๆไปตามหน้าที่อ่ะชีวิตจะได้เจอคนที่ใช่ไหมมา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 เรามาดูหน้าไพ่ดีกว่า จะว่าอย่างไรบ้าง เจ็ดเหรียญค่ะ สภาวะช่วงนี้ยังอยู่นิ่ง ยังนิ่งค่ะ สามเหรียญ โอ้สี่ไม้เท้า Page of Swords โอ้ย Two of Cup มาแล้วแน่ เขาบอกว่าหลังจากที่คุณผ่าน ผ่านชีวิตช่วงเนี้ยนะ เมื่อกี้มันขึ้น The World จำได้ปะผ่านชีวิตช่วงเนี้ย คือมันเหมือนกับวัฏจักรของคุณได้เรียนรู้ครบหมดแล้วนะคะ มันถึงจุดสิ้นสุดในการเรียนรู้บากบั่นอะเขาเรียกว่าบากบั่นในการเรียนรู้ของคุณแล้ว จากนี้ไปเนี่ยคุณจะได้พักผ่อน คุณจะได้มีชีวิตที่สุขสบาย คุณจะได้มีการเงินการทองจากเงินทองที่มีแต่ ให้คนอื่น ช่วยคนอื่นทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ที่สุดท้ายแล้วตัวเองไม่เหลืออะไรมีแต่หนี้สินป่ะ เขาบอกว่าคุณจะมีเงินเข้ามานะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาจะประทานเงินให้คุณจากงานที่คุณทำก็ดี จากอะไรก็ดีโชคลาภก็ดี อยู่ดีๆคุณอาจจะไปขายที่แล้วก็ได้เงินก้อนมา อยู่ดีๆอาจจะซื้อหวยแล้วก็ถูกมา อยู่ดีๆทำงานกับกลุ่มคน กับหุ้นส่วนแล้วก็ได้เงินมาอะไรแบบนี้เป็นต้นนะ เขาบอกว่า คุณ จะได้เจอเจอคนที่ใช่สำหรับคุณเป็นคู่ twin flame ของคุณเลยนะ เป็นคู่ที่มีความต่างวัยกับคุณอายุต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะ ต่างกันสิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีจะเด็กกว่าแก่กว่าได้หมดนะคะ ความรักหวานชื่นใจนะเป็นดวงเดียวกันไม่ว่าจะต่างขนาดไหนก็ตามนะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างศาสนาต่างสังคมต่างฐานะได้หมดนะ คุณจะได้ลงเอยกับเขาแน่นอนจะได้แต่งงานจะได้แต่งงาน จะได้แต่งงานกันนะ จะได้แต่งงานกับคนคนนี้ มาดูต่อนะ คือก่อนหน้านั้นคุณอาจจะเจอแล้วแหละแต่เป็นคนที่ทั้งงอนทั้งแง่นกับคุณอะ เออ เป็นคนที่แบบ บางคนอาจจะเคยเป็นคู่อริกันมา บางคนอาจจะตอนเจอกันครั้งแรกทะเลาะกันมาก่อนเลย เขาเรียกคู่อริกันมาก่อน หลังจากนั้นก็กลายเป็นคู่รักกัน แล้วก็ทั้งงอนทั้งแง่นทั้งงอนทั้งแง่นกันมาตลอดอย่างเงี้ย ก็มีนะ เอ่อ บางคนอาจจะเจอลักษณะการกีดกัน มาก่อน เธอคุณเจอแล้วอะแต่ความรักคือโดนกีดกันอยู่อะ ในช่วงระหว่างนั้นอะคุณก็มีเสน่ห์ไง คนก็เข้ามาหาคุณเรื่อยๆ แต่ก็เข้ามาไม่สำเร็จเหมือนกับ ถูกผลักออกไป ก็ยังจะเหลือเพียงคนเดียวคือคู่ twin flame ของคุณ ซึ่งคนคนนี้แหละคือคนที่ใช่สำหรับคุณ คนที่จะได้อยู่เป็นครอบครัวกับคุณนะคะ คนที่จะได้แต่งงานกับคุณ ว้ายสิบถ้วยเห็นปะ คนคนนี้ คุณจะได้เจอคนที่ใช่ที่ใช่จริงๆ ใช่สำหรับคุณและใช่สำหรับเขา ไม่ใช่เหมือนที่ผ่านมานะ ใช่ ใช่ของฉันไม่ใช่ของเธอ ใช่ของเธอไม่ใช่ของฉันไม่ใช่อย่างนั้น เป็นใช่ ใช่ที่ต่างที่รู้ใจกัน สื่อสัมพันธ์ทางจิตได้ เป็นคู่ในอดีตชาติที่ตามมาตามหากันทุกภพทุกชาติอ่ะ จนได้เจอเจอกันอ่ะ อืม คู่ที่ได้อยู่ด้วยกันมาทุกภพทุกชาตินี่แหละ และที่สำคัญอ่ะ เป็นคู่ที่ถ้าเจอแล้วนะคุณจะได้แต่งงาน มีความสุข มีครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์ เห็นไหมคะ มีครอบครัวลูกหลานอุดมสมบูรณ์ ต่ออีกสักหน่อยหนึ่ง โอ้ และที่สำคัญนะ คนคนนั้นเขาจะหลงคุณหัวปักหัวปั๊มเลยแหละ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็ได้ผู้หญิงเก่งสวยมาทำเป็นทุกอย่างอ่ะคุณแบบสบายเลย ถ้าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายคนนั้นเขาก็จะหลงไหลคุณมากนะคะ ประมาณว่า หลงจนแบบ The Devil อะโงหัวไม่ขึ้นนะคะ ประมาณนั้น คลั่งคุณนะพูดง่ายๆว่าคลั่งรักคุณเลยแหละ ไม่ไปไหนจากคุณนะคะโอ้โห The Hierophant เป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้คุณแล้วจะได้แต่งงานมีพิธีด้วย ได้แต่งงานมีพิธีด้วยนะคะ สุขสมหวังในความรัก ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นด้วย ไม่ไม่ใช่แค่ผู้หลักผู้ใหญ่นะ จะบอกว่าองค์ของคุณสวรรค์ที่อยู่กับคุณเทพเจ้าที่อยู่กับคุณเขาก็จะยินดีปรีดากับคุณด้วยนะคะ เพราะว่าคนคนนี้คือคนที่สวรรค์ประทานมาให้คุณ เลือกเฟ้นอย่างดีมาให้คุณแล้วค่ะ จากที่คุณขอและจากที่คุณได้เรียนรู้บทเรียนได้ช่วยเหลืออะไรคนมากมายมาเยอะแยะแล้วอะตามภาระหน้าที่ที่คุณต้องทำอะมันทำครบถ้วนละ อาจจะเหลืออีกนิดๆหน่อยๆก็เป็นภาระของโลกมนุษย์ทั่วๆไปแล้วเนาะหรืออาจจะเป็นภาระขององค์ต่างหากที่เป็นภพสองภพสามอันนั้นก็ว่ากันอีกเรื่องนึงแต่ในเรื่องของโลกมนุษย์เนี่ยคุณเหมือนกับว่าได้ได้ได้ทำงานจนจบละได้ทำภาระจนจบแล้วมีสามภพเนาะภพมนุษย์ภพนรกภูมิภพสวรรค์อ่านรกกับสวรรค์คุณอาจจะยังทำไม่จบก็ทำไปแต่ในภพของมนุษย์เนี่ยหมายความว่าคุณได้ จบสิ้นในการเรียนรู้จบสิ้นในบ่วงกรรมตรงนั้นโดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะคุณจะได้เจอคู่ทวินเฟรมของคุณคู่ที่จะหลงไหลคลั่งไคล้กันอย่างมากอ่าคู่ที่จะได้แต่งงานมีครอบครัวอย่างอุดมสมบูรณ์และมีความสุขคู่ที่ศีลเสมอการพูดง่ายๆว่าเป็น คู่บุญ คู่บุญหนุนนำกันเป็นคู่บุญหนุนนำกันเลยนะ คู่แท้สามโลกอย่างนี้ดีกว่าเขาเรียกว่าเป็นคู่แท้สามโลกยังไงก็ไม่ไม่สามารถพลัดพรากจากพวกคุณออกไปได้อยู่กันอย่าง มั่นคงมีความสุขมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะอืมฐานะการเงินก็ดีเดี๋ยวเขาก็ประทานให้อีกนะคะ โอเคนะชีวิตจะได้เจอคนที่ใช่ไหมก็ตามนี้นะคะก็ ใครที่มาเจอคลิป random นี้ก็ random นี้ถือว่าเป็นของคุณนะคะเป็น วาสนาของคุณที่คุณได้เจอเจอคลิปนี้ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบให้คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของแม่หมอนะจะมอบให้คุณขอให้คุณสุขสมหวังกับคนที่ใช่ ที่เป็นคู่รักในอดีตชาติของคุณสุขสมหวังมีครอบครัวที่ happy ending นะคะอืมรักการจบจน ไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรอืม อ่ะ ตามนี้ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ